นักแสดงดัง เบนซ์ ปุณยาพร เซเยสหลังถูกแฟนหนุ่ม แก๊ปวิทนาถทายาทโรงแรมดังพัทยา คุกเข่าขอแต่งงานที่ฝรั่งเศส หลายคนรู้จักกันดีสำหรับ เบนซ์ ปุณยาพร นักแสดงชื่อดังที่เริ่มเข้าวงการบันเทิงจากการประกวด Dirty Girl ปีค.ศ. 2004 ได้รับรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ล่าสุดเจ้าตัวก็ประกาศข่าวดีถูกแฟนหนุ่ม แก๊ปวิทนาถทายาทโรงแรมดังพัทยาขอแต่งงาน โดยทางด้านสาวเบนซ์เคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรม @เบนซ์ปุญญาปนเผยว่าวันเกิดปีนี้วันที่ 30 กรกฎาคม 66 เป็นปีสำคัญของเบนซ์เป็นจุดเริ่มต้นที่จะใช้ชีวิตครอบครัวกับพี่แก๊ปนะคะ เขาเป็นคนเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยเก่ง แต่เป็นคนสัญญาว่าจะทำอะไรให้ก็เป็นคนตั้งใจทำให้เต็มทีด้วยความเต็มใจทุกครั้ง ขอบคุณของขวัญปีนี้ค่ะ เบนขอบคุณพี่แก๊ปทุกๆเรื่องค่ะ ขอบคุณครอบครัวของพี่แก๊ปด้วยคุณแม่คุณพ่อพี่กอบมินที่ต้อนรับและดูแลดีมากๆ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆตอนที่เป็นแฟนกันจนถึงตอนนี้ เบนซาบซึ้งใจมากๆตอนที่เบนป่วยคุณแม่พี่แก๊ปดูแลดีมากๆ โทรหาคุณแม่แตนตลอดไม่ต้องห่วงลูกสาวนะคะแม่จะดูแลเองค่ะค่อยโทรหาแม่เราตลอดหนูขอบคุณแม่มากๆค่ะ และขอบคุณครอบครัวของตัวเองด้วยพ่อพรกับคุณแตนจะมีลูกชายเพิ่มแล้วนะ ขอบคุณที่ใหม่ที่ท็อปค่ะที่พวกเราไปเซอร์ไพรส์พี่ๆขอบคุณหมอดูทุกสำนักทุกท่านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพัทยาแค่ปากซอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเบนซ์แก๊ปแบงละมุงวันนั้นที่ไปงานอึกอัดมากอยากบอกพี่ๆนักข่าวทุกคนกับพี่ๆน้องที่เจอนะคะ พอดีได้ฤกษ์มาวันนี้ค่ะเวลานี้เชื่อเถอะปุญญาชอบมูเตจริงๆ